อ่ะทั้งคู่แฟนมีตก็ถึงแล้วอ่ะเป็นยังไงบ้างคะก็เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วแฟนมีตเรา
ครับ
โอ้โหตอนนี้อยู่
แฟนมีตที่ญี่ปุ่นเหรอใช่ปะ
LOL หรือว่าที่ญี่ปุ่นครับเอาไว้มีสองอันนะ
หรือ LOL มีตอนนี้มีสอง
สอง
เนี่ย
อันติใช่
อันเลยเหรอ
มีสองอันเลย
อันไหนถึงก่อน
LOL ถึงก่อน
LOL ถึงก่อน
อ่า โอแอล
ครับ ก็ตอนนี้อยู่ในช่วงเลือกเพลงกันครับว่า
ใช่ครับ
อืม
เราจะเลือกเพลงไหนดี เพราะว่าตอนนี้มีคอนเสิร์ตเยอะมาก
อืม
Polca Journey ก็เพิ่งผ่านไปเนาะเดี๋ยวก็มีคอนเสิร์ต
เออ
เอฟ โฟร์ อีกเนาะเดี๋ยวก็มี
เออ
LOL เนาะเดี๋ยวก็ต้องแบบเอ่อเลือกเพลงกันว่าแต่ละแต่ละคู่เนี่ยจะจะไปเป็น way ไหนของเราก็คงจะเป็นสนุกสนานเหมือนเดิมนั่นแหละครับแต่
อืม อืม
ใช่ครับ
ว่ายังไม่รู้ว่าเป็นเพลงอะไรบ้าง
อืมช่วงนี้ได้กลับมาจับไมค์บ่อยขึ้นใช่ไหมคะ
ช่วงนี้เริ่มแล้วเริ่มตอนนี้
เริ่มเริ่ม
โอ้
เริ่มแบบมีคิวซ้อมมากขึ้นอะไร
เริ่ม
อืม
เงี้ยครับ น่าจะแบบว่าบรรยากาศเก่าๆน่าจะกลับมา
ใช
อืม
ใช่
่ เมื่อต้นปีเป็นนักแสดงกลางปีเป็นนักร้อง
เอ
เออ
กลัวปลายปีเป็นนักเต้นที่สุดเลยอ่ะ
อ
เออ
เออ
ครับ
ก็คือแบบจะจะหายคิดถึงแฟนๆแล้วเนาะ
ใช่ก็จะ
ก็อยากเจอครับ อยากเจอทุกคนมานานมากแล้ว
อืม
แล้วก็สองสามปีที่ผ่านมาเราก็ได้เจอผ่านแบบโซเชียลบ้าง
อืม
ผ่านแบบอีเวนต์บ้างแบบไกลๆ คราวนี้เนี่ยเราจะได้แสดงกันอย่างเต็มที่เลย แล้วก็อยากให้ทุกคนมากันเยอะๆครับ
อืมซ้อมหนักไหมคะกับอ่าแฟนแฟนมีตในครั้งนี้
กันว่า LOL น่าจะหนักอยู่เพราะตอนนี้เห็นตารางซ้อมอะครับแบบซ้อมเกือบทุกวันอะไรเงี้ยเนาะมันแน่นด้วยแล้วก็บวกกับที่ต้องถ่ายซีรีส์ไปด้วยเพราะตอนนี้ซีรีส์ของแต่ละคนก็เริ่มจะเปิดแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมทั้งซ้อมด้วยรับงานอีเวนต์ด้วยใช่ไหมช่วงนี้เดินสายรับงานอีเวนต์ด้วย
ก็ถ้ามีว่างก็จะรับทุกอย่างครับใช่
อย่าง รับทุกอย่าง
<laughs> มันร้อนเงินเหรอยังไง
มันไม่ร้อนหรอกเธอ
เออ
แต่มันถึงเวลาละ
เออ
สามสิบกว่าละ
เออ
เออมันเวลามันเหลือน้อยละ
เออ
ครับ
ก็เดินสาย
เดินสายกอบโกยหรืออะไรยังไงช่วงนี้พี่ออฟพี่การ
อืม
ก็
ถ้ามีงานก็รับใช
มีอะไรให้ทำก็ทำครับ
่
เราจะไม่เลือกว่า
อืม
เอ้ย อันนี้ทำได้ อันนี้ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เราพยายามจะทำให้ได้ทุกอย่างมากกว่า
อืมแฟนๆคาดหวังกับแฟนมีตว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นไหมคะในงานนี้
น่าจะมีครับเพราะว่าครั้งนี้ก็น่าจะแบบว่างานยิ่งใหญ่ด้วยที่
เออ
อืม
Impact ด้วยอะไรเงี้ยมันก็น่าจะแบบว่ามีโชว์อะไรให้แบบว่าตื่นเต้นหลายโชว์อยู่ครับ
ใช่
อืมเซอร์ไพรส์
อืม
ไม่ใช่แค่เฉพาะคู่เราไงยังมีแบบไบร์ทวิน
ใหญ่เลย อืม
อ่าฮะเตนิว
คิเตนิวคิดสิงห์ใช่
สิงห์
อืม
ครับ
แปดแปดคน
เป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่ให้แฟนๆได้หายคิดถึงไปเลยเหรอหรือยังไง
โอ้ my god ไอก็ไม่รู้เหมือนกันสินะ
เออ เออ
กันว่าก็น่าจะใหญ่อยู่นะเพราะมันเลื่อนมาหลายรอบเหมือนกัน LOL
ใช่ใช่เธอมันเลื่อนมาสองปีอ่ะเขาก็คงต้อง
เออ
ใช่
ทำอะไรให้มันแบบยิ่งใหญ่หน่อย
มันเก็บกดก็เลยต้องเอาปล่อยงานนี้เลยใช่
เออ
ใช่มาปล่อยที่นี่เลย
ไหม
หวังว่านะ
LOL
คุ้มแน่นอนเนาะเบบีหรือว่าด้อมแฟนคลับอื่นๆที่ได้มาดู
เออ
จิกหมอนเธอเอาจริงๆก็ฟิน
โอ้
อืม
แหละ ฟินฟินเรายังฟินเลย
จิก
ซ้อมซ้อมกันเองฟิน
จริง
ซ้อมจนฟิน
กันเองปะ
ซ้อมจนฟินนะเธอ โอ้โหอยากให้ดูตารางซ้อมเลยอ่ะแต่
เออ
ใช่ครับแน่น
มันเปิดโชว์ไม่ได้จริงๆอ่ะ
อืมอย่างเวลาตอนเนี้ยซ้อมหนักด้วยรับงานหนักด้วยมีเวลาไปเที่ยวพักผ่อนกันไหมคะแต่คุณกันเขามีนะ
เออ คุณกัน
มีไงสมมุติว่าถ้าพรุ่งนี้ไม่มีงานเราสามารถเที่ยวได้หนึ่งวันก็ถือว่าเที่ยวเหมือนกัน
<laughs> เออ
ไม่ไม่ไม่ช่วงนี้การแบบว่าว่างจากการเปิดละครพอดี ละครมันเลื่อนไปนิดนิดหน่อยหน่อยๆแต่ฉันเพิ่งถ่ายแบบคือนับดาวเสร็จ
เออ อืม อ่า
แล้วก็เดี๋ยวจะไป ten Year Ticket
อืม
แล้วก็กำลังจะ Midnight Hotel
อืม
สองพร้อมกันหนึ่งคอนเสิร์ตตาย
แต่คุณกันเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะหาเวลาชวนไปกับเธอนี่ใช่ไหมล่ะ
ชวนกับออฟเออไปชวนออฟ
มีแล้ว
เ
มีแล้วมีแล้ว
ค่ะ
ออไปมาแล้วเหรอ
แต่ยังไม่บอกว่าช่วงไหนมีแล้วมีแล้ว
มีแล้วมีแล้วนัดไปแล้ว
อ่า
ตอนไหน
นัดไปแล้ว
นัดไปแล้ว
หรือว่ายัง นัดกันแล้ว
อะไรนะ นัดกันแล้วครับ
นัดกันแล้ว
อ๋อ
อืมเคลียร์ไปแล้วเรียบร้อย
จองยังวะ จองยังอะ
เดี๋ยวจองแล้วบอก
โอเคโอเคยังไม่จองยังไม่ได้จอง
<laughs> เป็นทริปที่ไหนทะเล
เออ
มั้ง
ใช่ครับ
พี่กันต้องทะเล
เออ
<laughs>
เอ่อ
เพราะคุณการเขาชอบทะเลเธอเอ้ย
ใช่ชอบทะเลใช่
ที่สุด
เธอให้เขาเป็นไกด์เหรออันนี้
ให้เขาจัดทุกอย่างเลยเธอ
เป็นเป็นที่ที่กันเคยไปแล้วเป็น
<laughs> เหรอ
เออ
ที่ที่กันเคยไปแล้วแต่กันบอกว่าแบบปีว่าที่นี่สวย
อืม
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 ก็เลยอยากพาเขาไปที่
ใช่เดี๋ยวไป
ใช่แต่ว่ายังไม่ได้จองนะไม่แน่ใจเหมือนกัน
สวย
จะมีถอดถอดหรืออะไรอย่างนี้ไหมพี่กันเขาก็แบบนี่นะ
<laughs> ๆเออ
เขาเหรอ
อ่า
เขาน้อยชิ้นไงคุณกันอ่ะ
เขาน้อยชิ้นไง
เบาๆเบาๆเบาๆหมายถึงเสื้อผ้า
อืม เออ
หมายถึงเสื้อผ้าใส่เบาๆแต่ว่าผมก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรให้โชว์อยู่แล้ว
เออ
อืม
ก็ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น
อืมแต่เขาไปฟิตเนสทุกวันนะเดี๋ยวนี้
อ่า
ใช่ไหม
แสดงว่าเขาจะน้อยชิ้นไหมคะ
น่าจะมีบ้างเล็ก
อืม
ใช่
เออ
ๆเดี๋ยวนี้เขาชอบโชว์กล้ามเดี๋ยวนี้แบบ
ใส่เป็นผ้าเตี่ยว
เออ
เหมือนตา
แขนกุดอืม
เอาไม่รู้
คุณกันจะเป็น costume ให้คุณออฟไหมคะงานนี้
เดี๋ยวเขาน่าจะเตรียมไปครับแต่ว่าเดี๋ยวถ้าใส่เยอะเดี๋ยวบอกให้ถอด
อืม
นะ
อ่า แต่อันนี้ถ้าเขาถอดเราเราสั่งให้เขาใส่ไหมคะ
หรือก็เขาถอด
เขาฟังผมปะล่ะ
เออ
คุณว่าเขาฟังผมปะล่ะไม่มีทางไม่มีทางแน่นอน
ใช่ครับ
กี่วันไปทริปกี่วัน
อู้น่าจะสามวันปะ
ใช่
อ๋อ
สามวันสามวันสองคืนมั้งครับ
ใช่ประมาณนั้น
อ๋อเป็นทะเลใต้เลยอย่างเงี้ยฮะ
อืม
เออเป็นทะเลใต้แหละเธอเหนือไม่
ตายครับ
เออ
น่ามีใต้แหละใต้แหละ
เออ
เออแล้วก็ใส่
ใต้ใต้
moment จิ้นฟินเนาะจะได้เห็นกันแบบเสิร์ฟให้แฟนคลับเลยไหม
ตายตาย รอดูดีกว่า
สำหรับทริปนี้
อันนี้
ยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อันนี้ไปทริปสองคนเลยหรือว่ามีแก๊งเพื่อนคน
อะไรนะครับ
เป็นหมื่นเป็นแสนเธอ
อื่นไปด้วย เธอจริงเหรอ
เป็นหมื่นเป็นแสน
เครื่องบินกี่ลำ
เวอร์เวอร์
อ๋อเหรอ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 ไม่เยอะไม่เยอะครับไม่เยอะ
ไม่เยอะครับ
อ่าเป็นแก๊งเพื่อนนะเนาะ
ไปเฉพาะเพื่อนเพื่อนกันอืม
อ่าถือว่าเป็นทริปแบบชาร์จแบตพักผ่อน
กระชับความสัมพันธ์
เ
ใช่
เออไปกระชับความสัมพันธ์
ออ
ไม่รู้จะได้ชาร์จแบตหรือเปล่า <laughs> เหนื่อยกว่าเดิม
หน่อย ใช่ กลัวกลับมาแล้วเออพลังหายเหมือนกัน
<laughs> ก็แฟนๆรอติดตามภาพจิ้นจิ้นฟินฟินๆนะ
ครับ
ครับ
อ่าโอเคเอาเดี๋ยวเดี๋ยวฝากฝากแฟนมีตหน่อยจ้ะที่กำลังจะถึง
โอเค
อ่าโอเคมันมีวันที่เท่าไหร่นะครับอ๋อยี่สิบกับ
<laughs>
พี่ออฟ
ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะครับผมกับคอนเสิร์ต
อ๋อสองรอบเหรอ
มีมีวันเดียวเหรอ มีวันเดียวมีวันเดียวมีวันเดียว
พี่ออฟ ทุกคนเอาใหม่นะห้า
เออ
หนึ่งสี่สามสอง
สี่สามสองอ้าวฝากแฟนมีตพี่ออฟพี่กันครับ
ครับฝากด้วยนะครับยี่สิบสิงหานี้นะครับสำหรับ
ครับ
LOL นะครับตอนนี้ก็เริ่มเปิดขายบัตรแล้ว
แล้วครับ
เปิดวันที่เก้าโอเคยังครับขอโทษครับ
ใช่ใช่ เริ่มเริ่มแจ้งแล้วเริ่มแจ้งแล้วว่ามีบัตรราคาเท่าไหร่บ้างแต่ว่าจะขายเนี่ยวันที่เก้ากรกฎาคมนี้นะครับ
ยิงง่าย
ใช
และคอนเสิร์ตเนี่ย่จะมีวันที่ยี่สิบสิงหาคมนี้นะครับกับคอนเสิร์ต LOL
เอาเอาใหม่ค่ะ
แปดนะครับไม่ใช่เก้าเก้าเนี่ยคุณอาจจะไม่เหลือบัตรแล้วนะครับผมอ่าอันนี้บอกไว้แบบว่าเตือนๆเนาะ
เออ
อุ๊ยนี่ขอมือ
ขอมือเธอ
เอ
เธอหน่อย
หน่อย
อ
อ่ะ
ไว้คอยกัน
เรียบร้อยไหมทุกคนงานเริ่มแล้ว
เรียบร้อย insert เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
insert นะครับขอบคุณออฟกันครับ
ไม่ได้สาระเลยเนาะ
การเลิศ
เต้นพิวขนาดนี้คาดหวังแล้วค่ะ คอนเสิร์ตต้องเต้นเก่งแน่เลย
เอาได้เลย
อ่ะเต้นร้องไปเลยค่ะ
เออเต้นลองไปเลยอ่ะ
เออ
อ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs>
อ่ะ